ออกมา <laughs> โอ้โห มันสุดจริงๆมันจริงๆนะครับ ทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีแค่นั้นเองนะครับขณะนี้ก็คงจะ
สามนาทีสุดท้ายครับ
เหลือเวลากี่ไม่กี่นาทีนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับสีแดงไปที่หมายเลขแปดอีกครั้งหนึ่ง หมายเลขแปดพอลูกไปที่หมายเลขหมายเลขแปดผมหมายเลขสิบหกโอ้ไม่พอไม่เป่าไม่เป็นไรนะครับกรรมการยังไม่เป่าครับ หมายเลขสิบของสีแดง ตามลูกเก็บขึ้นมานะครับให้หมายเลขสี่สีแดง นะครับพอกบมองเพื่อนชี้แล้วหมายเลขเจ็ด ไว้ลูกกับหลังเข้ามานะครับ หมายเลขแปดได้ลูกอีกครั้งหนึ่งล็อกลูก มองดูเพื่อนหมายเลขสิบห้า ยิงกันไปเลยนะครับโอ้โห
ออกเปลี่ยนตัว
ออกไปเรียนเพื่อนทั้งสองทีม
สีแดงสิบสี่เข้าสิบแปดเข้านะครับ เอาคนไหนจะเปลี่ยนออกมาเลยลูก กรรมการเปลี่ยนสกอร์ไม่ทัน
สุดยอดจริงๆครับเสียงปรบมือนักกีฬาด้วยนะครับ
อ่าสีน้ำเงินสิบสามออกนะครับสิบหกเข้าไป
โอ้โห วันนี้เรดาร์ไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นะครับสุดยอดจริงๆ ก็คงจะเหนื่อยๆนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ วันนี้แพ้วันหน้าชนะได้นะครับถ้าเรามีความตั้งใจฝึกซ้อม แล้วก็เล่นเป็นระบบทีมนะครับฟุตบอลต้องเล่นเป็นทีม ไม่มีใครที่จะเก่งคนเดียวได้นะครับ หมายเลขแปดได้ลูกอีกครั้งจากสีแดงไขว้ลูกแล้วครับไขว้ลูกไปแล้วครับไปแล้วนะครับ ไขว้ลูกโยนไปที่หมายเลขสิบแปดผ่านไปหมายเลขเจ็ดหมายเลขสิบสี่โอ้ผ่านหน้าประตูไป ยังขยันวิ่งอยู่นะครับสีแดงขนาดได้สามลูกยังขยันอยู่ ไม่ใช่ธรรมดา ถ้าชวลิตสุวรรณศรีได้กลับมานี่เป็นเรื่องเป็นประตูนะครับ เมื่อครั้งสิบปีก่อนนะครับสเต็ปร้ายกาจกว่านี้นะครับร้ายกาจกว่านี้อีกเยอะ เหมือนโรนัลโดสมัยหนุ่มๆนะครับ หมดเวลาการแข่งขันครับ อาจารย์บุญทันครับเชิญครับ
เอาปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศสมศักดิ์ศรีของคู่ชิงนะครับสนุกสนานประทับใจ และก็ที่ชื่นชมมากกว่าสกอร์สามประตูต่อหนึ่งก็คือสปิริตของนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันตลอดทั้งเกมนะครับนั่นเป็น
มาบ่ท่านครับ
เวลาของการแข่งขันซึ่งนักกีฬาอย่างที่ผมนำเรียนว่าโดยปกติแล้วนักกีฬาเขาเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
สุดยอดครับสุดยอดจริงๆนะครับดีใจกับผู้ชนะนะครับให้กำลังใจสำหรับผู้แพ้ นักกีฬามีน้ำใจเป็นนักกีฬาเราคือเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับจับมือ
เอาให้นักกีฬาได้ไปขอบคุณโค้ช นะครับคู่แข่งของตัวเองก่อนลงไปขอบคุณโค้ช
เอา ขอบคุณ
คู่แข่งของตัวเองก่อนแล้วค่อยกลับไปพักสักห้านาทีเดี๋ยวเราจะมีพิธีปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
ไหม อาจารย์ครับรับอัดฉีดก่อนไหม
โอ้โอ้มารับอัดเอาไปขอบคุณโค้ชก่อนแล้วก็มารับอาชีพนะครับมารับอาชีพป้าอาชีพที่หลายแท้
เออไม่ต้องรับอัดฉีดก่อนนะครับ ป๋าเป็นหมื่นผู้ใดผู้ใดอัดฉีดไว้เตรียมตัวให้ดีแล้วบัดนี้ <laughs> ทั้งสองทีมนะครับทั้งสองทีมยังไงก็ได้ดื่มนะครับดื่มด้วยกันเหมือนเดิม
ทีมทีมงานนะลูกทีมงานของอบตครับมายกโพเดียมมาด้วยประกอบพิธีปิดอย่างเป็นทางการส่วนการรับมอบรางวัลเราจะมอบบนเวทีในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาให้นักกีฬาได้ขอบคุณโค้ชกันก่อนกันแล้วกัน นะครับ ทีมงานผู้ชายลูกยกโพเดียมยกอะไรออกมาด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นชุดก็ได้นะครับมีกระถางบ้างเล็กน้อยก็พอ
นักกีฬานะครับขอบคุณโค้ช
เอามารับอาชีพมารับอาชีพเลยท่านกำนันครับ
รับอัดฉีดกลับมาครับ
อาทีละสีอาทีละสี
เอาเอาสีน้ำเงินก่อนนะครับสีน้ำเงินก่อน เอารองแชมป์ก่อนครับรองแชมป์สีน้ำเงินครับส่งตัวแทน มารับรางวัลนะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยครับ ท่าน ท่านสบต ท่านสบตทรัพย์เฉยกลาง หนึ่งพันบาทนะครับสำหรับสีน้ำเงิน ท่านผู้ใหญ่บุญล้นบริบูรณ์สี่ร้อยบาท นะครับ
ทีมงานเราเก็บตะข่ายมาด้วยเลยนะครับตะข่าย ฟุตบอลนะครับของโรงเรียนที่หายากอยู่ <laughs> แกะตะข่ายมาด้วย <laughs> โอ้โอ้แกะตะข่ายฟุตบอลมาด้วยเลยเดี๋ยวมีคนไปเกี่ยวมันจะขาดด้วยเนี่ยกับประตูนี้ก็เก็บเลยครับ ทีมทีมงานเราเก็บด้วยเลยตัวนี้ก็เก็บด้วยเลย
รับรางวัลครับรับรางวัลนะครับสำหรับนักกีฬาสีน้ำเงินนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมอัดฉีดนะครับ ท่าน ท่าน ตามตามที่ลงทะเบียนเลยนะครับ ท่านสบตทรัพย์เฉยกลาง นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทครับ ให้น้ำใจนักกีฬาลูกๆนะครับในการเล่นกีฬา นะครับเพื่อสุขภาพในครั้งนี้ทุกท่านเลย
โอ้โอ้โอ้
เออโอเคครับโอเคโอเคครับ
โอ้ ให้เด็กเก็บตะข่ายมาเลยลูกเดี๋ยวคนไปเกี่ยวมันยังขาดกัน ถอดออกมาเลยครับตะข่ายฟุตบอลใหญ่นั่นนะ
ต้องขอบคุณท่านสปตทรัพย์เฉยกลาง นะครับ จากพรสวรรค์หมู่สิบครับสุดยอดนะครับ หนึ่งพัน บาท ท่านผู้ใหญ่บุญล้นบริบูรณ์นะครับพรสวรรค์หมู่สิบ สี่ร้อยบาทนะครับ อัดฉีดให้กับนักกีฬาสีน้ำเงิน ท่านผู้ใหญ่ธวัฒน์นาสะอาดนะครับห้าร้อยบาท ท่านผู้ใหญ่อุบลเพ็งพิภาคนะครับห้าร้อยบาทนะครับให้กำลังใจ สุดยอดครับสุดยอดขอบคุณนะครับสำหรับสปอนเซอร์ทุกท่านโอ้ โอ้นางสาวประคองศิลป์โชติสูงเนินน้องตาแต้มนะครับ หนึ่งหมื่นบาทโอ้โห แพ้ไม่เป็นไรแต่ชนะใจกองเชียร์ นะครับสุดยอดจริงๆนะครับถือว่าชนะใจผู้ชมเนาะนะครับชนะใจทุกคนด้วยสำหรับการเล่นวันนี้เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกัน นะครับ ขอบคุณมากนะครับนางสาวประคองศิลป์โชติสูงเนินท็อปแต้มน้องท็อปแต้มนอหนึ่งหมื่นบาทนะครับลูกสาวอดีตท่านสปตบุญช่วยโชสูงเนินนะครับ สุดยอดจริงๆขอบคุณมากครับก็ขอให้ร่ำรวยนะครับ ให้ได้กลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่ากันแล้วกัน อ่ะต่อไปครับทีมสีแดงเรียนเชิญครับสีแดงนะครับนักกีฬารับอัดฉีด โอ้ยผมเป็นธรรมดาที่สีแดงก็ได้ ไม่น่าเชื่อว่าท้ายเกมนะครับจะมา ทำสกอร์ได้เพิ่มถึงสองประตูโอ้โห หมายเลขแปดโดยเฉพาะยิ่งหมายเลขแปดนักกีฬา โอ้ เอาก้อนมูเลยเนาะ เอามาผู้มือกองมือกองมาไทยแล้วได้ไหมล่ะมาพี่มาพี่มาพี่เชิญครับเชิญครับสปอนเซอร์ทุกท่านครับ เริ่มต้นจากท่านผู้ใหญ่เกียรติชัยการรัตน์นะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน สร้างแก้วหมู่ที่สามนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทโอ้โห ผู้ใหญ่บ้านนุ่มหลุมรอ ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดอยู่นะครับดูด้วยนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านนมรูปหล่อฝีเท้าก็ จัดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตามเอาตามระเบียบเดี๋ยวผมสีลืมท่านสปท อัมพันธ์แก้ววยุทธ นะครับจากสร้างแก้วครับหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท นักฟุตบอลมาเพิ่มอีกหน่อยครับให้มันสวยหน่อยจะได้ออก YouTube เร็วเร็วเร็ว
รับฟุตบอลมาอีกครับภาพไม่สวยเลยมีท็อปรับคนเดียวภาพไม่สวยมาเร็ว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  เอาเรียกแล้วทำไมนิ่งอยู่ล่ะมาเร็วเร็วหลายๆคนหน่อยเร็ว
นักกีฬาสีแดงทั้งหมดเลยนะครับเชิญครับเชิญครับภาพจะได้สวยๆนะครับเพราะว่าเรามีการ อัดวิดีโอนะครับอัด YouTube ด้วย
ประกาศนะครับท่านบุญทันครับ ทีมชนะจากน้องตอมแต้มนี่ไม่ใช่ว่าให้แต่บ้านตัวเองนะครับ ให้ทีมชนะอีก ห้าพัน บาทครับ
โอ้ยมาใจร้ายใจดีแท้ให้อีกห้าพัน
ตอมแต้มบ้านคลองสินโชสงเงินครับ
อ่านะครับ
สุดยอดจริงๆนะครับนี่คือ
ลูกสาวของคุณพ่อผู้ช่วยโชสูงเนิน
ผู้สนับสนุนตัวจริง
นะครับ ให้กับทีมชนะอีกห้าพันบาทนะครับอีกห้าพันบาท ท่านท่านหัวหน้าสำนักปลัดขออนุญาตเชิญพบตรงนี้หน่อยหัวหน้าหัวหน้าสำนักปลัดครับ
โอ้มันมันจะได้จัดอีกนะท่านนายก
หัวหน้าสำนักปลัด โอเล่โอเล่
อย่างนี้ต้องจัดอีกนะครับอย่างนี้ต้องจัดอีกสุดยอดมาก อ่าต่อไปครับ บริษัทโชคมณี รับสร้างบ้านโดยคุณมนตรีทิพนีนะครับเสียโอสองพันบาท ทุ่มเต็มตัว ทุ่มเต็มตัวนะครับวันนี้ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งหมู่บ้านนี่สารวัตรกำนันเนี่ยว่าเสียให้มันบัด <laughs> สุดยอดจริงๆสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับทั้งสองทีมครับขอบคุณมากครับ ต่อไปครับ ท่านสบต สวัสดิ์รักษาภักดีนะครับห้าร้อยบาทนะครับจากโคกังผู้ซีนะครับ
เอาท่านกำนันยังไม่หมดประเดี๋ยวนี้นะ
ยังยังอีกเยอะยังอีกเยอะ
เอาละเอาแค่นี้ละ <laughs> ยังเข้าแถวรออยู่ เปิดขึ้นใจแท้ เอา
ท่านผู้ใหญ่ภูวดลคงพรหมนะครับจากคำไผ่หมู่ที่หกนะครับอีกหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท โอ้ยบ่ธรรมดาที่แต่ละคนนี่ผู้ใหญ่บ้านเฮา เงินได้เป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเบิดเลยว่าสันพันว่า <laughs> ท่านผู้ช่วยพรสิริเกตนะครับจากสร้างแก้วหมู่ที่สิบสามอีกห้าร้อยบาทนะครับอีกห้าร้อยบาทให้กำลังใจทีมงานลูกหลานนักกีฬา นะครับท่านผู้นำทำเป็นแบบอย่าง โอ้ท่านผู้หมวดอภิวัฒน์ครับ จำนงนิดนะครับ ท่านผู้หมวดอภิวัฒน์จำนงนิดนะครับร่วมสนับสนุนอีก หนึ่งพันแม่นบ่ครับ หนึ่งพันบาทนะครับโอ้ยท่านสุดยอดมากสุดยอด ว่าโอ้ยแฟนผู้เอ <laughs> กศนอำเภอสมเด็จโอ้ยสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวท่านไอเบิร์ดท่านไอเบิร์ดใจเย็น ต่อไป ศิริวัฒน์แอร์ศิริวัฒน์แอร์ลูกละสองร้อยสามลูกเป็น หกร้อยนะหกร้อยนะ หกร้อยบาทนะครับลูกละสองร้อย โอ้ยศิริวัฒน์แอร์ลงเล่นด้วยอัดฉีดตัวเองด้วย ท่านสบตสุภยุทธนาสุภารีอีกห้าร้อยบาทนะครับโอ้โห ผมเป็นธรรมดาท่านผู้นำเฮาคำไผ่ โบโทษเลย
โอ้ยเอาละเอาละพอแล้วละพอแล้วละขึ้นหลายแค่นี้นี่เลย
บ่ท่านได้เบิดเนี่ย
ยังไม่ทันหมดอยู่
ท่านผู้ใหญ่สุรติศรีลาครับ
เออ เอาสุรติศรีลา
มาสร้างแก้วหมู่ที่สิบสามเท่าไหร่ หนึ่งพันบาท เบิดละเงินกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเบิดเลยนี่ละ ก็ได้ใส่ดอกมือ
ไปรับมาพันสองเรียบร้อยท่านกำนัน
โอ้มาแม่ เงินรถตู้เงินรถตู้เสียรถตู้
เออไปรับมาพันสอง
ท่านผู้ใหญ่ไหมมาตราจากหมู่สี่ข้อกลางห้าร้อยบาท โอ้ยดีใจนำทีมงาน และก็คุณแม่สมจิตเอ้ยคุณแม่คุณแม่สมจิต อินทรสถาพรอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหมครับ ท่านบอกว่าลูกละสามร้อยบาท ให้เบอร์ห้าอยู่ไหนเบอร์ห้า ฮะ เอาเบอร์อื่นรับก็ได้คุณแม่คุณแม่กำลังมาเชิญครับ คุณแม่สมจิตอินทรสถาพรครับ น้องเบียดน้องเบียดมารับด้วย น้องเบียดก็ไปสู้โมกินคือเกาหันละ <laughs> หลานลูกก็เริ่มต่อยนะพี่น้องเด้อนี่เด้อ นะครับ <laughs> โอ้ยอย่าบอกกันเลยตัวเอง <laughs> แม่เบอร์บอก <laughs> คนเริ่มต่อย ลูกชายเตะบอลเก่งเตะละคุณแม่คุณแม่มาคุณแม่สมจิตครับเชิญครับ เอาโอ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว โอ้ยเตรียมไว้ไปให้หลานเต็มที่เลยมึงดีใจลูกหลาน ฝีเท้าสุดยอดไปเลยลูกไปตรงนั้นไปรับไปรับ เท่าไหร่คุณแม่ ห้าร้อยบาทนะครับคุณแม่สมจิตอินทรสถาพร แต่ได้เห็นลูกหลานเราเตะบอลเก่งเราก็มีความสุขแล้วพี่น้องภาษายังเงินห้าร้อย นะขอบคุณครับเชิญอาจารย์ประธานครับผม
เอาคือหมดเร็วท่านก็บอกมาเข้าแถวอีกวันนี้ผู้มอบแหม โอ้ยรอเข้าแถวอยู่เอาเอาเข้าแถวถ่ายภาพสีแดงสีแดง เอาเดี๋ยวครับ อาสักครู่หนึ่งจะเป็นพิธีปิดการแข่งขันนะครับพิธีปิดการแข่งขันร้องเกี้ยวให้เด็กๆเก็บตาข่ายด้วยเดี๋ยวเวลารถเขาไม่เห็นกลางคืนเดี๋ยวมันจะชนตาข่ายขาดแต่นั่นไม่ใช่อะไร นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะร่วมพิธีปิดประชาสัมพันธ์ว่าสำหรับรถร้านค้านะครับสามารถตั้งได้ทั้งสองฝั่งนะครับของประตูฟุตบอลทั้งฝั่งเหนือและก็ฝั่งใต้นะครับเราเสร็จสิ้นการแข่งขันแล้วนะครับท่านที่จะเคลื่อนย้ายหรือท่านที่มาใหม่นะครับพบกับคุณครูมงคลได้เลยนะครับหน้าเต็นท์กองเชียร์นะครับสามารถที่จะตั้งร้านค้าได้เช่นเดียวกันนะครับ เราจะเว้นบริเวณสนามฟุตบอลไว้ให้กับบรรดากองเชียร์และก็ผู้ชม นะครับที่จะร่วม พิธีในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ พนักงานชายพบท่านนายกที่หน้ากองบริการเดี๋ยวนี้เลยนะครับพนักงานชายของอบตหนองแวง พบท่านนายกที่หน้ากองบริการเดี๋ยวนี้เลยครับ เอาพนักงานชายของอบตหนองแวงครับพบนายกตอนนี้เลย
เสร็จเรียบร้อยครับ เรื่องนี้ก็มาแล้วครับ บิว จิต ศิลยา บิวจิตชาลิยา มาแล้ว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้นำฝ่ายปกครองท้องที่นะครับ ช่วงพิธีปิดนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับที่ใส่เสื้อ ชมรมสีชมพูหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เรียนเชิญท่านผู้นำปกครองร่วมพิธีปิดด้วยครับ
ประกาศครับประกาศครับ พนักงานชายครับพนักงานชายที่อยู่ในงานนี้พบที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับหน้าป้ายด้วย พนักงานชายอบตหนองแวงครับ พนักงานชายครับ เดี๋ยวจังไปเมียนจังไปเมียนมานี่ก่อน ครับท่านสสหมูก็มาแล้วครับท่านวิรัตพิมพ์พนิษฐ์ครับขอเชิญนั่งก่อนนะครับท่านครับยินดีต้อนรับ ชาวตำบลหนองแวงเขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับท่านครับ ยินดีต้อนรับท่านสสหมูวิรัตพิมพ์พนิษฐ์ครับ เมื่อมัดท่านปลัดพนักงานเฮา เดี๋ยวจังไปเมียนนะบอกว่าจังไปเมียน เอาเสย เสยกันเอิญนั่นเสย เดี๋ยว ให้มันวิดงานเด้อ ปลัดนะมาเอิญมาปลัดเจ้ามาเอิญเนี่ยมันจะสิมามาเอิญมันประมาณนี่มา